สวัสดีครับ ผมทอยชยพล ประเสริฐวิทย์นะครับผมก็ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนดาราสมุทรบริหารธุรกิจครับสาขาบัญชีครับผมก็ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าสินค้านะครับนำเข้าสินค้ามาจากอเมริกาครับผมแล้วก็เปิดเป็นสาขาหลายๆสาขานะครับผมแล้วก็ นำเข้าอะไรนำเข้าเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางสบู่ยาสีฟัน ของใช้ในบ้านต่างๆครับแล้วก็อาหารเสริมเพราะเทรนด์เดี๋ยวนี้อาหารเสริมมาแรงครับอาหารเสริมเป็นอะไรที่ทุกคนชอบวอลุ่มธุรกิจตอนนี้ก็ประมาณ2ล้านกว่าบาทต่อเดือน ถ้าถามว่าทำไมถึงมาเรียนที่นี่นะครับก็ตอนแรกครับผมจริงๆผมได้โควต้าเรียนต่อที่โรงเรียนมหิดลดนตรีนะครับผมเป็นมหิดลดุริยางคศิลป์ครับที่กรุงเทพแต่ที่ผมเลือกมาเรียนที่นี่นะครับผมมองว่าชีวิตมี3ช่วงครับช่วงหาช่วงใช้ แล้วก็ช่วงเรียนรู้ ผมว่าถ้าช่วงเรียนรู้เนี่ยกับช่วงหาเนี่ยมาอยู่พร้อมกัน จะทำให้ช่วงใช้ชีวิตเนี่ยยืดยาวออกไปได้มากขึ้น ผมก็เลยเลือกที่จะมาเรียนบริหารธุรกิจครับ ทำไมต้องเป็นโรงเรียนนี้เพราะว่าโรงเรียนนี้ครับผมมองแล้วครับว่ามีภาวะความเป็นผู้นำเยอะเพราะกิจกรรมเยอะมากครับ แต่การเรียนก็เยอะนะ <laughs> ไม่ใช่กิจกรรมเยอะอย่างเดียวแต่กิจกรรมเนี่ยสอนให้เราทำอะไรครับสอนให้เราเป็นผู้นำครับสอนให้เราได้นำคนสอนให้เราได้รู้ว่าวิธีการบริหารคนเนี่ยเป็นยังไง ผมเลยมีแนวคิดเอามาใช้ในธุรกิจผมเพราะธุรกิจผมก็ต้องบริหารคนเหมือนกันเพราะว่าแต่ละสาขาที่ผมเปิดออกไปเนี่ยมันก็ต้องมีการเรียนรู้การสอนอะไรเพิ่มขึ้น จากการสินค้าสมมุติมีสินค้าเข้ามาใหม่ในประเทศเราก็ต้อง สอนเขาว่าไอ้สินค้าตัวนี้ดียังไงแล้วเขาอะจะต้องไปโฆษณายังไงให้คนอื่นรู้เรียนสาขาบัญชีใช่ไหมครับถามว่าบัญชีเอาไปทำอะไรบัญชีเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่าบัญชีเนี่ยเป็นหัวใจของธุรกิจทุกธุรกิจถ้าธุรกิจไหนไม่มีบัญชีนะครับก็เท่ากับธุรกิจนั้นไม่ใช่ธุรกิจครับเพราะว่าถ้าไม่มีบัญชีก็จะไม่รู้กำไรถ้าไม่มีบัญชีก็จะไม่รู้ว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่เราทำอะไรไปบ้างถ้าไม่มีบัญชีนะครับก็ไม่สามารถตอบโจทย์รัฐบาลได้เรื่องภาษีครับผมการที่เรามีเป้าหมายครับเราก็ต้องทำให้มันให้สำเร็จนะครับผมเพราะถ้าการที่เราจะสำเร็จได้นะครับเราก็ต้องมีการเรียนรู้ที่ดีถูกไหมครับ การเรียนรู้ที่ดีนะครับ DBAC ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณครับน้องๆครับ มีที่เดียวนะครับที่มีคำว่า success มาก่อนคำว่า work ก็คือใน dictionary ครับขอบคุณครับ